ในส่วนที่ที่ว่าไม่เป็นความเป็นจริงครับผมก็ไม่ทราบว่า ยังไงนะครับแต่ว่าผมจะพูดถึงในการทำงานแต่ละครั้งแล้วกันนะครับเพราะว่า ทุกครั้งเนี่ยเข้าที่เกิดเหตุพวกผมจะใช้เครื่องนี้ตรวจสอบทุกครั้ง ในกรณีวัตถุต้องสงสัย ที่เจอวัตถุระเบิด ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเครื่องมือมันถึงชี้ทั้งๆที่เราไม่รู้ว่ามีระเบิดหรือไม่แต่ก็ชี้แล้วหาจนพบ บางกรณีตรวจมอเตอร์ไซค์ รถเป็นร้อยคันเราสามารถตัดสแกนได้จนเหลือรถสิบคัน และเรามาแยกแยะเหลือรถแค่คันเดียวหลังจากนั้นก็ใช้น้ำยาในการตรวจสอบสารระเบิด ในการป้ายไปที่ ที่แงนรถ ที่เบาะ ที่ฝาถังน้ำมัน เมื่อใช้เครื่องมือตรวจสอบแล้วทดสอบสารระเบิดขึ้นมาก็มีสารระเบิดอยู่จริงๆ
ต่างประเทศก็ได้ออกมาไม่ยอมรับนี้เราจะกล้าใช้เหรอครับ
ผมก็ยังใช้อยู่ครับเพราะตอนนี้มีมีเครื่องมือชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่ผมพวกผมมีอยู่ในการหา เกี่ยวกับระเบิดไม่เคยมีเครื่องมือไหนให้มาที่มีในการหาระเบิด ตอนนี้มีความอุ่นใจในการใช้เครื่องมือนี้ ในจุดนี้ที่ใช้อยู่ตอนนี้
ถ้าเราเลือกกับไม่ใช้ขอใช้ดีกว่า
ถ้าเลือกว่ามีหรือไม่มีมีดีกว่าครับเพราะว่า ยกง่ายๆว่าตรวจรถต้องใส่หนึ่งคันถ้าเราหาระเบิดเนี่ย มีการแจ้งรถต้องใส่ถ้าเกิดเราหาระเบิดแล้วถ้าสมมติว่าในรถมันไม่มีแต่ข้างๆมีเราทำยังไงทุกคนจะมุ่งมาที่รถหรือว่าแล้วแต่ เราจะหาจุดมันได้
เสานี่รูปดีจริงๆเนาะรูป